Ladies and gentlemen, please welcome I, Gomez L X.
โอเค สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้จะมารีวิวมิกเซอร์นะครับ ที่ผมใช้อยู่นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเก่านะครับ อายุการใช้งานน่าจะ สามสี่ ปีน่าจะได้นะครับ ผมซื้อมานานแล้วนะครับ แต่ตัวใหม่ ตัวใหม่ผมใช้เป็น เอ็กซ์ แอร์ สิบสอง นะครับ จะได้ตอบสนองความต้องการกับการใช้งานมากกว่านะครับ ตัวนี้เป็นตัวเก่า เสียงดีครับ ถ้าใครจะใช้ก็แนะนำได้ครับ แนะนำรุ่นนี้นะครับ เสียงดี ราคาไม่แพงนะครับ ราคากับคุณภาพผมว่าไม่แพงนะ เพราะว่าตัวนี้ราคาอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย ครับ ตอนนั้นที่ผมซื้อมาราคาอยู่ สี่พันเก้าร้อย นะครับ ตัวนี้เป็น สี่ Channel นะครับ ไมค์ ไมค์สี่ช่องนะครับ ไมค์สี่ช่อง เอฟเฟกต์ตัวนี้เสียงดีมากครับ เอฟเฟกต์เนียนด้วย เสียงไมค์เพราะครับ แล้วก็มี สองช่องเป็นสัญญาณนะครับ แล้วก็ master เอฟเฟกต์นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น เอ เอ็ม เอ็กซ์ ขีดหนึ่งสี่ศูนย์ เอฟ เอ็กซ์ นะครับ auto นะครับ auto light เสียงดีครับ ถ้าในชอบก็จัดไปครับ แนะนำอีกรุ่นนะครับ รุ่นนี้เสียงดีครับ แจ่มๆเลยนะครับ โอเค จัดไปครับ จัดไป